ทาปากหน่อยไหมอะ
โอ้ยสวัสดีค่ะกลัดนะคะพอดีวันนี้แวะเข้ามาที่ออฟฟิศนะคะ หลายท่านบอกว่าออฟฟิศใหม่ของเรานะคะ ย้ายมาอยู่ไหนบ้างมาดูข้างหลังกัน pushing อันนี้เข้ามาจากประตูนะคะ นี่ออฟฟิศใหม่ หลังเคาน์เตอร์เขาขายของกันอยู่นะคะ พอเข้ามาเนี่ยก็มาโซนนั่งรอ แล้วก็มีห้อง meeting ประชุมเล็กๆนะคะ ก็สามารถที่จะเข้ามาพูดคุยเรื่องวางแผนภาษีได้เลยนะคะ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่ง ส่วนนี้เข้ามาก็เดี๋ยวเราขึ้นข้างบนกัน ดังนั้นในวันนี้พามาดูเพื่อที่จะบอกว่า เดี๋ยวปลายเดือนใช่ไหมพี่ดา ปลายเดือนจะมีสัมมนาชั้น3นะ อันนี้ก็เป็นห้องของเซลล์ยังเซลล์กว่ายังไม่มา เพราะว่าเมื่อคืนขายยันเที่ยงคืนนะคะ ส่วนน้องสองคนนี้นะคะ ขายโครงการใหม่ Vendor ที่วันนี้เพิ่งเปิดโครงการ Vendor ลูกค้า โหซื้อเครื่องดูดฝุ่น ถล่มมากตอนนี้ในไลน์อ่ะอีกอันหนึ่งอันนี้เป็นห้องทำแฟ้มนะคะ หลายคนถามว่าอุ้ยกวาดห้องทำแฟ้มเป็นยังไงใช่ไหมพี่ดาในห้องทำแฟ้มเนาะนะคะ นี่ก็เป็นห้องสำหรับการประกอบแฟ้มขึ้นมานะคะ แต่ละแฟ้มแต่ละแฟ้มต้องใช้เวลากล่องเกิงลังของเราพวกนี้ก็มีการสั่งทำหมดเลยมาค่ะ เดี๋ยวพาไปดูด้านบนนะคะ นี่มาหมดแล้วนะคะ ไปดูด้านบนกันบ้าง อันนี้หลังบ้านเหรอพี่ดา อ๋อ เดี๋ยวท่านไหนนะคะที่สนใจโครงการ Vendor นะคะ สินค้าของเรากำลังขึ้น shelf แล้ว เดี๋ยวคุณมาดูสินค้าตัวอย่าง เพราะวันนี้เนี่ยมีคนสั่งสินค้าไปแล้วกว่า100ออเดอร์เลยตั้งแต่เช้านะคะ มีตัวแทนขาย ซื้อไปแบบ dropship เอาไปขายก็ได้กำไรนะคะ หรือแม้กระทั่งว่า เอาไปใช้เองก็คุ้มมากนะคะ ส่วนนี้เป็นชั้นลอยนะคะ ชั้นลอยขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นทีมบัญชีนะคะ เราเรียกว่าเป็นข้อข้อเป็นทีมทีมนะคะ ประตูแต่ละประตูก็เป็นส่วนงานของแต่ละทีมนั่นเองนะคะ ตอนนี้หลังประตูมันเก็บกันใหญ่เลยนะคะ อันนี้เป็นห้องเก็บของดังนั้นเนี่ยพอคุณขึ้นมาเป็นชั้นลอยเนี่ยนะคะ ก็จะเจอน้องๆทีมงานนั่งทำงานกันอยู่ เดี๋ยวลองดูซิว่าอู้หรือเปล่า Hi เป็นข้อข้อเห็นปะเป็นข้อข้อ เสื้อสีเขียวเสื้อดำนั่นคือ manager นะคะของ 5 บริษัทนะคะ ดังนั้นเนี่ย ตอนนี้กำลังจะเตรียมรายงานการประชุมไปแบงก์เดี๋ยวก็ต้องไปแบงก์ที่เวสเกต ไม่กวนแล้วนะจ๊ะ ไปดูต่อนะคะ ขึ้นไปต่อมานะคะ ก็เป็นสำนักงานบัญชีนะคะสำนักงานบัญชีวันนี้ไม่รู้หยุดงานปะ อ้าวไม่มีคนเลย พี่ปาเข้าปะ Hi พี่ปา อันนี้สำนักงานบัญชีนะคะ สาขากรุงธนบุรี ตอนนี้ยังรับเพิ่มได้ไหมคะพี่ปา พี่อาจจะกำลังไลฟ์อยู่ ไม่มีใครคุยด้วยนะคะ <laughs> อันนี้เป็นเอกสารของลูกค้า เคภาษีวันที่15ใช่ไหม เรารับเพิ่มได้ไหมพี่ปาตอนนี้ไหวปะ คือความเรียบร้อยของสำนักงานบัญชีก็จะมีค่อนข้างมากนะคะเพราะว่านำทีมโดยพี่อีทของเรานั่นเอง เรารับเพิ่มไหวไหมพี่ปาตอนนี้
ยังได้อยู่ค่ะ
จดใหม่เนาะ
จดใหม่ใช่
เราคุยเรื่องการจดใหม่ดีกว่าพี่ปาบอกว่าเป็นคนอายไม่อยากออกกล้องเดี๋ยวฉันก็เอากล้องมาเรียบร้อยคนดูแค่100 คนเองค่ะพี่ปา จดใหม่เนี่ยประเด็นมันก็จะง่ายกว่าตรงที่ ไม่ต้องคีย์ย้อนใช่ไหม
ใช่
ผู้จัดการ เห็นแบบนี้อายุ50นะคะแต่หน้าเขาเด็ก <laughs> เอาอย่างนี้ถ้าสมมติย้ายสำนักงานบัญชีตอนนี้ติดประเด็นอะไรบ้าง
จะมีเรื่องคีย์ย้อนหลัง
คีย์ย้อนหลัง
ใช่แล้วก็เกี่ยวเอกสาร
ทำไมพี่ปาไม่เชื่อถือสำนักงานบัญชีเดิมเหรอ เพราะอะไรเพราะว่าเวลาเราเอา เอกสารมาเราก็ต้องคีย์ย้อนตั้งแต่มกราจนถึงเดือน10เนาะ
ใช่ค่ะ
ไม่ได้หมายความว่าถ้าจะย้ายสำนักงานบัญชีแล้วคุณจ่ายพฤศจิกาธันวานะคะดังนั้นพอมาดูแล้วเนี่ยมันไม่ค่อยคุ้มกับลูกค้าเลยช่วงนี้ปลายปีแค่ลูกค้าอยู่ที่เดิมไปก่อนปีหน้าค่อยย้ายดังนั้นดีสุดก็คือจดใหม่
ใช่ค่ะ
รับจดใหม่ได้ไหมเดือนนี้
รับได้ค่ะ
4-5 บริษัทนะคะน่าจะได้อยู่อันนี้น้องๆก็อายุ30กันหมดนะคะแต่ว่าหน้าก็เด็ก ไม่ <laughs> มีใครขำกับกูเลยนะคะไปดีกว่านะคะข้างบนนะคะจะเป็นสตูดิโอนะคะเป็นสตูดิโอสำหรับการถ่ายทำตัดต่อต่างๆก็เป็นส่วนหนึ่งของโครงการ Academy อ๋อ
ตอนนี้ขาดโต๊ะค่ะขาดโต๊ะแต่บล็อกที่เรียบร้อย
นี่ยังไม่ใช่สตูดิโอแต่ว่าเป็นห้องสัมมนาซึ่งเป็นห้องสัมมนาที่มีความจุอยู่ประมาณสัก20คนนะพี่ดาใช่ไหม
สบายสบายเลยค่ะ20
สบายสบาย20คนเดี๋ยวต่อไปนะคะปลายเดือนนี้ก็จะเริ่มสัมมนาราคา990 บาทเหมือนหลายท่านที่เคยไปเรียนที่ตึกแชงกรีล่าออฟฟิศเก่าของเราเนี่ยก็จะเป็นห้องแบบนี้ข้างหลังก็จะเป็นจอทีวีใหญ่ๆโปรเจคเตอร์ใหญ่ๆนะคะจุ นี่เก้าอี้กี่ที่นั่งอ่ะ
ตอนนี้คือที่ละสองประมาณ28แต่เราเดี๋ยวเรา
20เนาะ
20ประมาณ
20สอนภาษีอย่างง่าย ไม้ถามอย่างเดียวเลยนะคะก็สอนสักใช้เวลาสักครึ่งวัน3 ชั่วโมงครึ่ง แนะนำให้มา BTS นะคะเพราะติด BTS สะพานกรุงธนถ้าเอารถมาทำไมคะ
กรุงธน ไม่มีที่จอด
ไม่มีที่จอดนะคะออกมาจากห้องก็แยกส่วนตรงนี้เป็นห้องน้ำชายหญิงแยกกันอยู่แล้วนะคะพาไปดูออฟฟิศพี่ดา
อาจจะ
ที่เรียกว่าสตูดิโอของดิฉันนะ กว่าจะหายใจหอบนิดนึงเนื่องจากอะไรคะเหนื่อยนะคะ
ชั้นสี่ค่ะ
ขึ้นมาถึงชั้น4อันนี้เป็นสตูดิโอ นะคะ เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูกันเนาะ
โอ้โลก
รกไหม นี่ก็เวลาถ่ายงานนะคะแล้วก็จะมาอยู่ตรงนี้บุผนังกันเสียงเรียบร้อยนะคะมี green screen มี blue screen นี่นะคะมีหมดนะคะดังนั้นวิทยากรที่มาถ่ายในกลุ่มของ Academy นะคะก็จะมาถ่ายที่นี่ด้วยแล้วก็ถ่ายนอกสถานที่คุณดา ถ้าคุณเห็นสิ่งนี้ใช่ค่ะ อันนี้โครงการใหม่ของก่อนนะคะ ที่ชื่อว่า Vendor เริ่มจะขายของแล้ว วันนี้มีออเดอร์มาเป็นร้อยแล้วแต่เช้านะคะ แล้วก็มีอะไรอีกนะ นี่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  <laughs> เนื่องด้วยที่บ้านเลี้ยงแมวนะคะ ก็โอ้ย เอาอุปกรณ์แมวมาขายเต็มไปหมดเลยนะคะ น่าสนุกน่าสนุกน่าสนุก <laughs> ในชั้นนี้เนี่ยนะคะสองคูหานะคะ ข้างบนก็จะเป็นด่านฟ้าละเป็น back office ส่วนในนี้ จะเป็นกลุ่มชายฉกรรจ์ เบื้องหลังของวิดีโอ Hi Hi กับกล้องหน่อยเร็ว น้องเขาไม่แต่งหน้านะคะทีมนี้ <laughs> เป็นผู้ชายหมดเลยนะคะ ไว้เป็นทีมตัดต่อทั้งหมด 5 คนกับทีมกราฟิกนะคะ ก็ ให้เป็นไอเดียดังนั้นเนี่ยวันนี้พาไปออฟฟิศเนี่ยจริงๆมันอยู่ติดกับ BTS กรุงธนเนาะพี่ดาเนาะ ลง BTS ปึ้งก็เดินมา 2 นาทีถึงเลยนะคะ ป้ายใหญ่ๆ บัญชีอย่างง่าย 2 คูหาครอบเอาไว้อยู่ เพราะว่าเดี๋ยวปลายเดือนจะเริ่มมีการจัดสัมมนาสดที่บ้านของเรานะคะ สามารถติดตามได้ราคา 990 ราคาเดิม มาเพื่อให้คุณถาม หลักๆเนี่ยทฤษฎีส่วนใหญ่คุณรู้อยู่แล้วนะคะ ดังนั้นก็เหมือนอย่างที่เคยนะคะว่าที่ผ่านมาเมื่อก่อนเราจัดอยู่ที่โรงแรมชังกรีล่าใช่ไหมคะ เราย้ายมาอยู่นี่ก่อนเป็น base ก่อนนะคะ ส่วนออฟฟิศที่อยู่บนตึกสูงตอนนี้ก็กำลังมองหาอยู่นะคะ เพราะว่า ประมาณ 4-5 บริษัทของก่อนกระจายเช่าตามตึกต่างๆ อยู่เรากำลังรวมทุกบริษัทให้มาอยู่ที่เดียวกันนะคะโหต้องนั่งหลายสิบคนเลยกำลังหาพื้นที่อยู่นะคะ เอาเป็นว่าวันนี้พาเยี่ยมบ้านนะคะ บัญชีอย่างง่าย ที่เป็นสถานที่สำหรับเรียนนะคะ เดี๋ยวคุณตอนมาเรียน วันนั้นน่ะแม้มันจะ 990 สอนภาษีอย่างง่ายหรือภาษี 101 สักอย่าง คุณก็หอบคำถามมา เพราะว่าถามว่าทำไมมันราคามันเบาแบบนี้เรียนครึ่งวัน ไม่ได้มีไม่ได้มีเบรกอะไรนะ มีน้ำ เพราะว่ากวาดกำลังพัฒนานะคะ ทีมวิทยากรอยู่ประมาณหลักสิบคนเลยนะคะ เพื่อจะมาช่วยกันสอนช่วยกันพัฒนาหลักสูตรบัญชีนั่นเอง วันนี้พามาดูออฟฟิศ say hello หน่อยพี่ฟ้าฟ้ากับแคทไม่รู้เครียดอะไร ขายของตั้งแต่เช้าไม่รู้เครียดทำไมนะคะ วันนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะพามาเยี่ยมเยียนออฟฟิศค่ะ ดิฉันนะคะไปเอาลูกชายของชายามิตรชัยคนหนึ่งนะคะ มิตรชัยบัญชาใครนะ เบนเมื่อคืนนอนกี่โมงอะ
เกือบตีหนึ่งครับ
น้องเบนเกือบตีหนึ่งตอบ inbox เมื่อวานกดอยู่ๆไลฟ์แล้วบอกไลฟ์แล้วลบท่านไหนที่ทันตอนไลฟ์แต่ราคาโปรโมชั่นให้รีบทักมาคุยกับน้องเบนนะคะ น้องเบนกลับฟื้นจาก การหลับนะคะตอนตีหนึ่งไปเรียบร้อย หวังว่าจะรู้สึกคุ้นเคยกันนะคะ กับแฟนเพจบัญชีอย่างง่ายย้ายมาหลายตึกแล้วนะคะ ตึกนี้น่าจะอยู่ยาวนะพี่ดานนะ <laughs> ขี้เกียจทำใหม่แล้วนะคะ วันนี้แค่นี้ค่ะ